อืมนี่พี่น้อง อืม กี่กระสับแปนหนึ่ง โอ้เมื่อ เมื่อกี้หัวเมื่อกี้เขาสับละ นี่ อืม หัวเมื่อกี้สับไปนี่ นี่สับ หัวงามๆเป็นสับ โอ้ ต้มแมลงแมลงนึ่งนึ่งนึ่ง <laughs> แบบนี้เอาไปปลูกได้เลยเด้อพี่น้อง อืม อืมมันเป็นตาหัวใหญ่กับบัวใหญ่ของหนูไหม ละ อืม ลงเลิก มันลงเลิกแล้วเขาลูกบ่หัวใหญ่ หัวกับบ่งามมันเหมือน <laughs> หัวมันมือนี่ไหม จะอยากหัวแท้ หัวมันมือนี่ หัวดำดำ <laughs> ลงเลิกเลิกหัวนี่ หัวสิหัวใหญ่ บ่ใหญ่ เออป้าหนามตัวนี่ ขอยมานอนกลนกับหนามตัวนี้เอาละ มีอีกบ่ หัวยังลงมีอีกบ่ แมน โอ้ <laughs> เออหัวหน่อย นี่แหละทุกคนยายปิกได้แค่นี้จ้าเดี๋ยวพาไปเบิ่งของผู้อื่นดูพี่น้อง นี่นะคะทุกคน ยายปิกบ่หมานปันได <laughs> เดี๋ยวพาไปเบิ่งของผู้อื่นจ้า ได้เวลาจะกลับบ้านแล้ว คน เต็มตาคือกันนะ
เดียวมันก็ค่ำ
ได้หน่อย
ว่าอะไรจะอยู่ตรงบน
อืม เต็มตาคือเดิม
หนูบ่เปลี่ยนสูตรมันลำตำบ่ได้เด้
อืม แม่นแม่น
คนเขาเงี้ยเลยจะหนูบ่ล่ะ
แม่น
เอาเที่ยวก็บ่เป็นอยู่หนู
คุณหนูแท้ๆเพิ่นบ่เป็น แม่นน้ำน้ำเนาะ ตะเคียมันข่อยก็บ่เห็นอยู่ บ่เห็น บ่เห็นเคียมัน บังมันใหญ่หน่อยพูด โอ้หัวงามอยู่ตัวนี้
มันอยู่กลางเดือน
ปาดมันยังไปอยู่ โอ้ คนมันอยู่กลางเดินพี่น้อง มันใหญ่หน่อยโอ้หัวนี่แม่ปะหน่อยอ่ะยังบอกเอางัน
สองหัวเลย
โอ้ได้ย้อนอยู่ตลา
อีไหนเดียว
อืม โอ้นี่จะได้กับบ่สู่รุ่นนี้ปะหน่อยละ
เออสู่บ่กุลุม
บ่สู่คุมลุมเนาะอยู่ไสกะ อยู่ไสกะบ่สู่คุมลุม มันหัวแอปเปิลจังสิโอเคเลยนี่พี่น้อง
กัน
ทุกคน นี่แหละ โอ้ยมันสาวบนไหม ตาบ่มันตาหน่อยได้นี่เต็มตาพี่น้อง โอ้ โอ้ย มันซ้อนมันเข้าเจ้าพี่น้องเนี่ย บันไดคือเกาหมันคือเกาจ้า นี่นะคะ มัน ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ วู้ กลับบ้านเรา รักรออยู่ หมูป่าอีกแล้ว เมื่อกี้รู้มาทางนั่นนะ เราต้อง ไป โอ้โอ้ยคุณ ว่าแม่นเสือคอยเสียบ่ โอ้อยู่น้ำกัน <laughs> อือยุง ยุงยุงยุง กลับบ้านแล้ว แสงแดดจ้า ไปเบิ่งมัน
คนมันเก่าเลยมองมางวดก่อน
บ่นี่ออกจากมาเล่นบ่อ๋อเส อ๋อในหัวงามตัวละเพิ่นนี่
ก็นั่งเสียอยู่หั่น
มันหมุนก็ยังมันบอกมันหมุนจัง
โอ้ หัวคมลมหัวกลมๆโอ้ได้หลายพร้อม
มันกลมเบิดตัวนี้
โอ้ได้หลายเนาะ
หัวมันกลม
แต่ย้อนเพิ่นนี่บ่ไปใส่มาใส่
ความได้มันจังซั่น
แสดงว่าได้แม่นมันหนัก คุณนะไม่ต้องพูดได้หลายๆ
นั่นเป็นบักดากเลขก็อ้วนหล่นๆ
มันหมานคือเก่า <laughs> ไอ้มันลุงเนียง ลุงเนียงมันจะมันหัวยาวแต่ว่าหัวใหญ่
โอ้ไก่กันนี่ละคนละอุ้มตัวนี้ล่ะ ก็อยู่นี่ล่ะบักดากเลขมันกันเลย
มัน มัน คนอยู่นี่ มันหัวยาว
นี่นะคะขอบคุณทุกการรับชมค่ะ
หามดีดีคนซ้อนมันหาม
แม่
ดากเลข
เออสร้างปอดมันมันหามเดียว
คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะคลิปนี้แค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ อีสานบ้านยายปริก สวัสดีจ้า